If a repeat customer is any indicator, you might not be bad at this whole, uh, thing, after all. Eh, That person I put you in touch with, he's got another job. If it's anything like the last job, I won't want to know anything about it except for the finder's fee. <laughs> Uh, Don't worry, it comes out of their end, not yours. He's gonna stop by again soon.
กูยังไม่ทันจะเปิดคลิปเลยโอเค สวัสดีครับทุกคน และนี่คือ จี ที เอ Online นะครับ เดี๋ยว วันนี้ผมเห็นคลิป เอ่อ อีเวนต์ ไอ้นี่ Overdose <coughs> เอ้ย Overdose แหละ First Dose อีเนี่ย รอนโทรมาแล้ว อีเวนต์ First First Dose ผมกะว่าจะทำนานแล้วแหละ แต่ว่า ด้วยความที่ตอนนั้นอ่ะ ผม ผมกะว่าจะไลฟ์สดไงแล้ว เดี๋ยวภาพมันแตกตอนขับรถเดี๋ยว เดี๋ยวมันไม่ชัด ผมก็เลยอ่ะ อัดคลิปเลยละกัน อะไรอย่างงี้ ผมก็เลยเออ น่า น่าจะ work อยู่นะ ก็ระหว่างทางก็เดี๋ยวตัดเดี๋ยวอะไรคัด คัด คัดอะไรให้เรื่อยเปื่อย อืม แต่คิดว่าคงจะไม่ ไม่ ไม่เท่าไหร่หรอก ผม ผมขับรถไปอยู่แล้ว อืม ขับรถยังไงกันวะพวกนี้ เฮ้ย หลบไปได้เกะกะวะ เฮ้ย ขับช้าจังเลย อย่าให้พี่ต้อง เอา เอา ไอ้สัส อืม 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 หย่งชุน หย่ง เอารถลงมา เอาไม่ใช่ ไปละ ไป กูไปละ แหม ไม่ว่าอะไร อุ้ย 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 เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมไม่ได้ปิดเหรอ ออโต้ปาน เรดิโอ เฮีย เฮีย เฮียจริง เออ สักประมาณนี้พอ เอ้า เราก็จอดทำเฮียอะไร จอดทำไมเนี่ย โอ้ย คนเรา ขับรถเป็นปะวะ ซื้อใบขับขี่มาเนี่ย ฮึบ อุ้ย เหี้ย ไวไปหน่อย <laughs> โอ้ย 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 รถ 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 เชื่อสภาพกูแม่งเป็นรถไต่เขาแล้ว จากรถสนามดีๆไม่เป็นรถไต่เขา <laughs> สภาพเละเทะจัด อ้าวอ้าวโทษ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  หน้ามันหน้ามันเลี้ยวมาแล้วผมหักกลับไป มีอะไรกันหรือเปล่าจุดเนี้ย ดูหน่อยดิ มีอะไรกันเฮ้ยมีอะไรกัน อ๋ออีเวนต์รถช่างมัน มาเดี๋ยวไปหารอนกันดีกว่า ไหนวะอยู่ไหนวะ สวัสดีครับรอนวิลลี่ ต่อไปครับน้องต่อไปต่อไป ขึ้นตรงไหนได้วะ ขึ้นนี้ได้ปะ ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ ลัดแม่งเลยยากอะไรไหม นี่ <laughs> นี่ลัดดียากเลยอะ <coughs> เฮ้ยเดินโอเค โอเค เชื่อคำพี่เอกนะครับเชื่อคำพี่เอกทางที่ดีที่ ที่สุด คือเลี้ยวนิดนึง คือเลี้ยวนิดนึง อย่าเชื่อมากทางตรงอะ ทางตรงจะแต่อะไรก็ไม่รู้ ถ้าขับตามทางผมว่าป่านนี้ถึงวะก็ว่าป่านนี้ถึงอะเนี่ย <laughs> โอ้ยเรื่องคุณผู้ชมมึงกูเลย ตัวเลขอะคุณผู้ชมมันว่าถึงถึงไหมมันจะถึงไวกว่านี้ไหม เออไปดิ อะไรอะ ทำไมเมื่อกี้ติดติดดาวอะ ช่างมันไม่เป็นไร ไม่สนใจหรอก อุ๊ย มากกว่านี้ได้ไหม กล้องโอเค อาวุธไม่ฟิก หน้าไม่ฟิกโอเคใช้ได้ <coughs> Mission Final Dose Part วันอ้าว First Dose กูยังไม่ได้ทำเลย จัดของมา เปิดตัวมาถือปืนโหอะไรครับเนี่ย ลูกะลูกะลูกะ โอ้เห็นหนูยิงอะไรวะ Little Man Weed เอ้ยเข้ามามาก็มา เออ ล็อกคอล็อกคอ เอาเลยเอาเลยเอาเลย ทุ่มลงที่นอน เออโอ้ยโดนโชกสแลมโดดทับหนึ่งที เคียไส้แตก เฮ้ยนอนสวยๆ อย่าเอาแต่ยืนดูดิวะช่วยกูด้วย
Whoa, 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 whoa!
ช่วยด้วย
Shut the fuck up!
ไอ้หุบปาก
Who the fuck are you?
มึงเป็นใครอ่ะ
My friend.
เพื่อนกู เอง
That's my friend.
นี่เพื่อน กู
And she is extremely dangerous.
เธอแม่งโคตรอันตรายเลย
Extremely dangerous.
Yes,
อันตราย
extremely.
คืออะไรวะ
Yeah, I can tell you've seen some shit.
extreme เลย คือ
Walked in here like it's a fucking tea party.
can tell you see some shit ปาร์ตี้น้ำชาเฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
Not a snitch, are you?
อะไรอ่ะ
Know anything about the eggs on Mount Chiliad?
รู้เรื่องเกี่ยวกับไข่ที่ภูเขา
Right here, Jack!
ยานเขาเฮียนั่นไหม
Stay!
มาเด็ก
Right here!
This is my personal physician, Lab Rat wouldn't go anywhere without him.
ตรงนี้ อันนี้คือ เอ่อ personal บุคลากรของเรา
Lab Rat, this is our new friend, Fresh Meat. Doesn't seem to know much about the eggs on
และนี่คือเพื่อน ใหม่ ไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับไข่เฮียอะไรทั้งนั้นเลย
Mount Chiliad. So what do you recommend we give as a first dose into the fucking truth, man?
Mount Chiliad ก็หมายถึงแบบ ว่า first dose เนี่ยเข้าไป
Me first, of course.
ตั้งแต่ครั้งแรก
Okay, well, as your physician, let's see, I recommend a baseline of cocaine.
โอเค โอ เค งั้น อันแรกขอดูดิ นี่ขอแนะนำ นี่ baseline โค้กโค้ก
And
เป็นน้ำตาล น้ำตาลผง
then
และนี
five big hits
่
off of the pen.
คื
Only guy who can get a breakthrough D M T dose in a vape.
อ วอกกี้ท อกกี้ <laughs> จริงไม่ใช่หรอกแต่ว่า
And then some of the new phenethylamine my assistant's been working on to get your oxytocin levels right.
ฟืบ ฟืบ อือ หือดูดเป็นของเล่นเลยเฮีย
And we'll finish with a little something I like to call snake sweat.
มาดูนี้ ในที่สุด เราก็เสร็จเรียบร้อยไปสักนิดหนึ่งแล้วล่ะ
Half mescaline, half scopolamine.
เออความเราเราก็คืบหน้าไปนิด นึงอะไรเงี้ย
Now that'll take you the rest of the way.
นิดนึงใกล้ความสำเร็จเข้ามามากขึ้น
Yeah. Perfect.
เยี่ยม perfect
Dosage?
Well, as your physician under the circumstances, I recommend
โดยชัดล่ะ ก็คือแบบว่าเยียได้
a lot.
นี่คือสิ่งที่ฉัน
Exactly my thoughts.
แนะนำมานะ โอ้ สุดยอด โอ้
Now, same for them.
นะ
Ah, shit, I gotta restock.
ให้เขาด้วยดิ อ่า ชิบหายของหมดว่ะเดี๋ยวกูต้องไปเติม
All right, walk with me.
โอเค มา
You know a guy by the name of Wade?
มากูหน่อย
Hey, he's in our troop.
รู้รู้ผู้ชายคนนั้นปะ
Really, really smart.
He our troop
He called me a few weeks back and told me the going was good here, and boy, was he right.
เขาเป็นปัญหาของเรา trouble
It's got everything a human being needs to survive, from convenience stores to unregulated pharmacies, and nothing that we don't
Everything human being need to work เอ่อมนุษย์ทุกคนเนี่ยต้องการที่ จะรอดทั้งนั้นแหละ แล้วก็ผลิตยาโรงงาน
need.
ยาอะไรพวกนี้
We're doing something big here.
เราต้องทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่
We gotta go.
มากกว่านี้
Chef is fucked up.
ไป
This isn't some clinical trial, amigo.
เราต้องไปแล้วเพื่อนหุบปากนะ
Your bro was balls deep into Lab Rat's special sauce before we could say the frickin' B word.
ด็อกเตอร์
Okay, whatever, but we gotta go.
ก่อนหน้านี้ ไอ้เคียนี่ตื่นขึ้นมาก่อน
These crazies, they started their own gang war with the Lost.
โอเค เราก็จะไป มันบ้า มากอะแล้วมันก็แบบแบบ
They stole a bunch of their bikes, their meth.
แก๊ง ของมันอะไรพวก นี้
It's not safe here.
ที่นี่มันไม่ปลอดภัยอ่าอ่า
This, this Luchadora, she runs our wrestling league.
นี่รู้สึกจะ
B D K D, bro.
วี ดี เค ดี
Welcome to the troop.
Troop Wrestling League?
ยินดีต้อนรับสู่ทรูป
You're not gonna join these weirdos, are you?
Hey, you strange little wiry man.
เอากลุ่มท รูป
Anyone can join the troop, okay?
ใครก็ได้ใครมันก็สามารถเข้ากลุ่มทรูปได้
This is insane.
ทั้งนั้นโอเคปะ
I gotta wake Chef up.
I can see you're a bottom line kind of
เอาตอนนี้กูจะปลุกเชฟละ
Go.
person, so here it is.
ไหนเห็นหน่อยดิดูหน่อย ดิ
We're new in town, but we've got a plan.
คนแม่งทำเหี้ยอะไรได้บ้าง เรา We are new in town
I want every trust fund baby, pinstripe suit,
เราเออเราใหม่ มากในเมืองนี้แล้วก็
middle manager, snapmatic influencer, and public servant stripped to the waist in the L S River, huffing whippets, shit in their pants, screaming at the top of their lungs that nothing fucking matters!
But Uncle
บารากูดาอ่าเหี้ยแปลไม่ทัน <laughs> บารากูดา เออเออเหี้ยเอาบาราคาดองอะไรอะ
It's those biker assholes. They're stealing the R V.
เนี่ยพวก biker
Fuckers, of course they are!
มันปล้นอาวี
Get out of the people out of here!
แม่งเอ้ยไอ้พวกพวกเนี้ยเราต้องรีบไปกันแล้ว ไป ไปรีบไป
Help us get out of this and we'll cut you into the deal.
เชื่อพวก เราออกไป
Fuck up these bikers and get my R V back, and it's Los Santos time, baby!
นี่คือเวลาของ ลอสซานโตสเพื่อน
Get over to the roof!
ขึ้นไปบนหลังคาเร็ว
Show me your butthole, fellas!
มาโชว์พวกพวกคุณดูหน่อยว่ามันทำอะไรได้บ้าง แมปไม่โหลดเมื่อ กี้
What is this?
Fuck you, ass sweat! Hey! Fuck Dave! Give me back my R V!
Bitch ass bikers?
อุ้ยเหี้ย ฝั่งไหนอะอ๋อพวกพวกกัน ไปอืมจบ จบจบแล้วจบจบเลย โอเค
Go suck corporate dick.
เอา
You got him?
คุณว่านชั้นสองโอเค เคลียร์
You got a bill.
หลังรถ หลังซากรถ โอเค ตาย
More of them! We must have really pissed these guys off!
หนีไปไหน อ้าวแล้วหนีไปยืนนิ่งกันนะ
Your butthole!
ด้านหลังด้านหลัง อุ้ยจะตายจะตาย ยอด โอเคโดนอยู่
We're gonna inherit a bunch of
ถือได้นะถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่
over.
โอเคเห็นพอดีแล้วถ้าเล่นพวกนี้ครับเล่น จี ที เอ พยายามยิงหัวนะครับเดี๋ยวกระสุนจะดูดเข้าหัวเออเดี๋ยวหัวมันจะดูดดูดกระสุนเองครับเดี๋ยวมันจะดูดเอง ยิงยิงยิงไปเลยครับแค่แค่เล็งให้มันโดนหัว
You killed them all?
แล้วเดี๋ยวมันดูดเองที่เหลือเดี๋ยวมันจัดการเอามันเอง เอาโดดไม่ได้หรอ เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า อุ้ยพลาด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  ข้างหน้าเล่นตรงไหนได้อะ ฝั่งนู้นเหรอ ยืนนิ่งทำเหี้ยเลยนั่งนั่งลง โดนยิงหัวแตก โอเค ไม่ยิงไม่ยิงน้ำมัน โอ้ย อ๋อเดี๋ยว โน้นโน้นโน้น
They just keep on coming.
บ้านกระจกบัง
I love this shit.
เฮ้ยยิงไปดิ กลัวเหี้ย
Find cover now!
Fuck you die!
ข้างหน้าข้างหน้า
Move on, you piece of shit!
ต้องต้องลงวะต้องลงต้องลง
Yo, find some cover.
จำเหมือนจะจำได้ว่าต้องลงนะ
Kick rocks, you fucking civilian.
You ain't going nowhere.
You got nowhere to go.
Gotta fill up. You're no way out.
I'm
I will throw a dildo at your face.
My boys messed up!
Something. Fuck you!
ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับไม่ต้องไปกูไม่ให้ไปเฮ้ยติดโอเคไม่ต้องไปไปหาแดกหาแดกหาแดกก่อนรอดไปละ <coughs> ไอ้คนเมื่อกี้โอ้ยไหนวะอ๋อนั่นไงแดกโย่แดกว่าไงพวก
They got some nutsack coming here. Fresh meat. If you can get me my R V back, I'm gonna say you're basically one of us.
เออเอาเอา วีกูกลับมาได้ไหมอ่ะ
I checked the G P S.
เดี๋ยวขอเช็คจี
Looks like it's across the sea at Miller's Fishery.
พี เอส ก่อน นะ ดูเหมือนว่าจะมันจะข้ามทะเล
I'm gonna deal with some shit over here.
มิลล่าไปอะนะ
You go get it. And before you ask, you're gonna get paid.
ก่อนที่มึงจะถามอะไรมึง จะต้อง
We take care of the true.
get paid อะไรวะเอาดิ recover deck to stone Johnny ไปด้วยกันหรือเปล่ามา Johnny Johnny เหรอเจอไอ้ Johnny Johnny อะเอา folder แล้วมันมันไปไหนอะเฮ้ยรอที่รถเหรออ้าวรถกูไปไหนอะให้กูขับคันนี้ไปนะอ๋อขับไปไม่ได้วะแล้วกูระเบิดทิ้งหมดแล้วไงนั่นใครอะไม่ใช่ใช่ปะโอเคไม่เป็นไรกูเรียกเรียกรถมาโอเควุ้ยสวยจัดรู้สึกว่ารถตัวเองสวยสวยอะไรมึงใครเนี่ยเออมา A boat nearby you can use ไม่ทันแล้วล่ะต้องหรอกกูว่าขับขับเรือไปเอาหัวโค้งแน่ไกลปะคำถามคือมันกะไกลไหมอืมเรือไปดีกว่าไม่เบรกล่ะ กูจอดแม่งเงี้ย ฝากรถมายกกูด้วย ฝากรถยกมายกไปด้วย เร็ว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  ขึ้นสิ เออ ไปขึ้นข้างเรือไม่ได้เหรอวะ อาจจะเวียนหัวหน่อยนะครับคุณผู้ชม มันอาจจะดึงๆนิดนึง โอ้ย ผมถึงอยากจะขับรถมา ไม่เห็นอะไรเลยครับ เห็นแต่เรือ ขึ้นตรงนี้ ขึ้นตรงนี้ ตอนนี้มันเป็นจุดบอดนะครับ ของที่เนี่ย
Out of
Are you there? Do you see the R V? If they fucked with her, I'm gonna unzip on these assholes.
บัลเอิกบันไลหมา ข้างหลัง ท่าเรือ ไปเคลียร์ก่อน
I'll kill you, motherfucker!
โอเค จบ
Asshole!
เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่
Die, shithead! Oh, shit! They got Charlie!
อ๋อใช่ใช่
Are you hit, bro?
นึกว่าจะยิงผู้นึกว่ากูไม่ได้ไม่ต้องยิงผู้หญิง สรุปต้องยิงไว้
Asshole! We got a brother down!
ย้าย
Fuck off!
Damn it! Frank's been shot!
เห็นแล้วนะ
Piece of shit. Cocksucker. Ah! Ah! Oh, yeah. I'm gonna piss on your corpse!
We lost
ไปเคลียร์ก่อน
Dumbass! You're going straight to
เคลียร์ก่อน เดี๋ยวกูเคลียร์ถึงที่เลยกูบอกเลย ไหนมา โอ้ย เจ็บว่ะ
Get the hell out of here!
Our boy's messed up!
Rollins is hit! We got a man hit!
L O S T!
อยู่ไหนอะอยู่ไหนกันอะโอ้ยหาไม่เจอ โอ้ยเยอะเกินไป โอ้ยมึงอะไรเนี่ยมึงโผล่มาจากไหนเนี่ย ไปพวกเราจูเนียร์กลับบ้านแล้วลูก <coughs>
I see the R V moving. You have it?
เฮ้ย เห็น อาร์ วี
Come pick me up at the liquor store.
ขยับอะเห็น อาร์ วีเคลื่อนอะ
We're going somewhere special.
ได้แล้วเหรอ โอเค เอามันกลับมา ยิงแม่มมันใส่ งี้ก็ได้เหรอ <laughs> ได้ได้แต่อย่างงี้ก็ได้เหรอวะ เสยไปซะ Now from the top make a drop that's somewhere Then now I'm fucking in the mood that's somewhere <laughs> ร้องผิดเลยแหวนเอาไม่ใช่คันนี้เหรอขอโทษขอโทษเรื่องมึงเลย มึงขับไปไหนก็ขับไป โอเค เออพลิกพลิกหลังนี้คือกดตัว C นะครับ มึงมากลับรถที่อะไรอืมเยินซะมึง อะไร นิดนึงนิดนึงนิดนึง อุ้ยเฉียว หลบไป If you want highway อ้าวใครตายวะ ใครตายวะทำไมจอแจ้งเตือนขึ้น I want try ขึ้นเขาไป เอ้ยขับเบรกทำไมอ่ะ เอ้าไหนคนฮะอ้าว คนไปนั่งคุกเข่าทำไม เมื่อยอ่ะสงสัยขับรถเมื่อยแหละ เออลงมายืดเส้นยืดสายซะหน่อยไป <coughs> limit ห้าสิบ limit ทำไมเราไปเกะกะ นะมา
I see you and the R V.
โอ้เห็นมึงแล้วก็
Yes!
เอ อาร์ วีด้วย
Just pull up right here and I'll jump in.
<laughs> โทษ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  โทษโทษ มามาขึ้นมาขึ้นมา กูใส่เต็มกราฟเลย ปัก แต่อีกเช่นอ้าว ตื้อดืด
Ah, we got it. Here's our destination.
โอ้ได้แล้ว
Let's go.
ตอนนี้เป็นจุดหมายของเรา ไปไหนอ่ะ โอ้ ห้ากิโลให้กูไปไหนอ่ะ
So, the hombre Wade told us about this place in town.
เข้า เมือง เข้าเมือง เส้นไหนไวสุดวะ
Some kind of abandoned warehouse.
เส้นรอบเมืองไวสุด
We're gonna make it our own, swat that shit and turn it into something we're gonna call the Freak Shop. <laughs> That's where the troop's gonna get everything done.
Freak Shop
Business and pleasure.
ผู้ธุรกิจแล้วก็
You're love it.
ขุมทรัพย์อะไรพวกเนี้ยนะ The Freak Shop เป็นเป็นอะไรอะดูดมันเป็น The Freak Shop นี่คือเหมือนเหมือนชื่อส่งร้านอะไรวะบริษัทส่งยาอะไรพวกนี้ The Freak Shop ผมไม่แน่ใจแต่คิดว่าใช่นะ
Ah,
แล้วมันเป็นเหี้ยอะไร
no! Motherfucking lost! They followed us! Let's go! Yes! Fuck your butthole!
เออ fuck you bad show เอ้ย asshole เฮ้ยใช่ปะเนี่ยอ๋อทางนู้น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 อย่านะลูกจูเนียร์เจอร์นี่เจอร์นี่ไม่ใช่จูเนียร์กูเรียกจูเนียร์ ตลอด
Fuck you, ass sweat!
เออ
Let me tell you something, my friend. Deep down, you've always been a fooligan, just like Cousin Wade.
เล็ง เมมเมมเมม
Know what a fooligan is?
ยิงเมมรู้จักว่ายิงเมม
Folks are gonna tell you it's about a band or getting fucked up, walking around with your junk out.
เอ้า เออช่างมันแล้วกันกูเหยียบ แล้ว
And yeah, that's a big part of it. But it's also about not giving a fuck.
ยี่สิบ สองวิ
And given that you're willing to drive some lunatic you just met to some warehouse you don't know with a bunch of biker dudes up your ass trying to kill you, I'd say you clearly do not give one single fuck.
อุ้ย เหี้ ย เหี้ยกระเด็น
<laughs>
น้ำแดงติดหน้ารถเต็มเลย เห็นรถกูเป็นไรศาล
Fresh meat!
เจ้าเหรอศาลไคฟง
You like that? It's a hell of a name for a hell of a fooligan. The only name you're ever gonna need.
รถกูแม่งกลายเป็นศาลไคฟงแล้ว
Let's go!
Let's go
Thought you got away with it, assholes? Not yet! I will throw a dildo at your face!
เออล่วงโอเครู้ เรื่อง
Damn, nice shot!
เครู้เรื่องหลับหลับสนิทของจริง
Fuck your butthole!
กูบอกเลยไม่ต้องใช้ที่นอนโซฟีหรอกใช้กูนี่หลับหลับเลยหลับยาวเออไม่ไม่หลับอันนี้ไม่หลับสงสัยนั้นไม่ถูกกับที่นอนอืมหลับหลับหลับเลยหลับแล้วเนี่ยทรงเนี้ยหลับแล้วหลับยาวหลับทีตื่นตื่นอีกทีชาติหน้าทรงเนี้ยหลับลึกหลับเลยอ่าเป็นอะไรทำไมเราเข้าตูดกูล่ะ
Fuck you, ass sweat!
เรื่องหาเรื่องปาดหน้าแม่ง
Ha ha!
<laughs> ปาดหน้าแม่งหาเรื่อง
That's the end of them! We're home free, fresh meat!
<coughs> น่าจะใกล้ถึงแล้วมั้งอีกร้อยกว่าโลโอเคมา If you want highway
This reminds me of the time I did Bailey in my cousin's cornfield.
I will try this one.
I just looked down all the rows and thought, wow, infinity. That's where we're going, friend. You just sit tight.
อะไรอะชนแค่นี้หลับแล้วเหรอโอ้อ่อนแอจริงเลยเฮ้ยเฮียเกมดับ <laughs> เกมดับเฮ้ยจริงจังโอเคมาเราก็มาต่อเลยไอ้หลังจากที่เมื่อกี้เกมหลุดไปนะฮะก็ต้องให้เปิดแล้วก็เล่นเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นเลยแล้วคือแบบว่าคือเบื่อครับเล่นเบื่อแล้ว <laughs> ฮึบ หลังจากนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นไงมาเลย ผมไม่ แน่ใจเหมือนกันว่าการเล่นๆอยู่แล้วมันค้างหลุดไปเลยมันคืออะไรนะ
There it is!
แต่คิดว่าน่าจะบั๊ก เกมเกมไฟล์ผมมันน่าจะไม่
Big love, fresh meat.
สมบูรณ์
Be ready for my call, and then be ready.
แต่ verify แล้วนะ มัน มันก็ไม่หายครับ <coughs> ใช่ มันไม่หาย มันก็เลย เอ๊ะ สรุปเป็นอ๋อ เมื่อกี้มันจะจบด่านแล้วนี่หว่า ก็เลยค้าง เหรอวะ มันใช่ข้อแก้ตัวปะเนี่ย น่าเกี่ยว ไม่เห็นเกี่ยวกันเลย โอเค โอเคครับ มา จบ chapter แรก ตรงนี้ทำอะไรได้อะขออนุญาตนะ ฮัลโหล เออ โหลดนานจังเลยอ่ะ โอ้โห สวยอะเนี่ย กราฟฟิตี้แบบพ่นสีแล้วพวกนี้ โอ้ โห
What's going on?
What's going on?
All right, bye.
Not anything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้ปล่อยบิน แล้วข้างในนี้มีอะไรอะ ไม่มีอะไร โอเคไปลงทานข้าวเฉยไงเพื่อน โย่ what's up
It's you.
Peace.
โอ้โห ตู้กงตู้เกม กระชงกระชานี่เต็มไปหมด เต็มไปหมดเลยนะฮะ
Yep, see ya.
Good shit.
แล้วไงอ่ะ แล้วทำไงต่อ ทำอะไรไม่ได้อ่ะ The Free Shop ต้องออกครับ ต้องออก
Fresh meat! That was some good shit! This might just be the start of something hot and sexy. The fooligan life ain't for everyone, but if you're into easy money and hard partying, there's nothing better.
แต่ถ้าอยาก จะ แต่ถ้าอยากจะเข้ากับแบบว่า
The R V's officially back home, couple bumps and bruises, but she'll be just fine.
นั่นกันง่ายๆเหรอ มันก็ไม่ยากเลย อาร์ วีอ่ะ
And the freak shop is up and running.
อาร์ วี มันกลับมาบ้านแล้วใช่ไหมล่ะ ผู้คู่หูแล้วก็
We got some housekeeping to do, so swing by when you get a minute.
ธุรกิจอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวจะต้อง
We're here to stay, baby.
housekeeping
Watch out, Los Santos.
เราจะอยู่ที่นี่นะ ระวังไว้นะลอสซานโตส เจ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 เกินไป Welcome to the troop Thank bro Troop แก๊ง troop นี่มันกวนประสาทดีจริง โอเคครับมา เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะ โอเค